นิกรกิมหวน
ฟังประกาศ เนื่องจากบ้านพัชราภรณ์ ได้เกิดภาวะฉุกเฉิน ซึ่งมีความรุนแรงพอๆกับโรค อีโบลา มันก็ลามปามเกิดมาจากบรรดาขี้ข้าทั้งหลายได้เกิดอาการวัวลืมตีน กิ้งก่าได้ทอง เลือดหัวไม่ออกไม่สำนึก พ่อแม่ไม่สั่งสอน อันนี้กูก็ไม่ค่อยเห็นด้วยมันแรงไปหญิงผมว่าอันนี้มันแรงไปนะเพราะว่ามันมันมันอารมณ์นี่มันชอบชอบชอบคนนี่ใครเขียนครับเนี่ย
เขียนเองค่ะ
ยุ่งอะไรไป
ถอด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 ไอ้นี่กับหมวกกันปากน็อก
เดี๋ยวน่าเกลียดเอาเอาเอาน่าเกลียดเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าตรงนี้คุณหญิงอ่านเองดีกว่านะครับเรื่องหน้ากากพิษเนี่ยนะฮะถ้าว่ามันไม่มีพิษอะไรนอกจากไอ้กรที่มันตดอยู่ตลอดเวลาเท่านั้นเองอ่านเองนะครับผมไม่ไหวเหมือนกันครับมันแรงไปฮะนี่มันแรงไปฮะแรงฟัง
ถ้าลำบากแล้วก็ไม่ต้องอ่านก็ได้
เชิญ
อ่านงี้ง่ายๆสั้นๆฟังให้ดี ถ้าหากว่าไม่เลิกสไตรค์
ฟังไว้
ไม่ทำงาน ก็จะมีผลดังต่อไปนี้ ข้อแรก ห้ามกินข้าวที่บ้านพัชราภรณ์ อาหารที่ทำวันนี้ ให้เทให้หมากินให้หมด
แล้วพวกเรายังไงครับ
เรามีต่างหาก ข้อสอง จะอยู่บ้านนี้ไม่ได้ ถ้าหากยังสไตรค์อยู่ ให้ไปตั้งวงสไตรค์ นอกรั้วบ้านพัชราภรณ์ ไม่ต้องมาทำตาปริบๆอย่างนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ลงชื่อ คุณหญิงวาด นิติศาสตร์พัชราภรณ์
ครับครับมาแล้วครับ
ให้เปิดหมวกสิ ก่อน
จ้ะ
ก่อนน่ะทำไมมาทำอะไรแบบนี้ล่ะไผ่ไม่ยอมนะคุณพ่ออยู่ไหนฮะคุณพ่ออยู่ไหน
เดี๋ยวสิ เอไอตะโลนู่นคุณพ่อรถน้ำมันไม้ในสนามนู่น
คุณพ่อ
อะไร
คุณพ่อทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ
เป็นอะไร
ก็แบบที่ไผ่เห็นยังไงล่ะคะนี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะครอบครัวของเราหมดตัวแล้วเหรอคะไผ่เตือนแล้วใช่ไหมว่าคุณพ่อกับนิกรเนี่ยอย่าไปเล่นหุ้นบอกแล้วว่าหุ้นมันไม่ดีเล่นแล้ว ก็หมดตัวไผ่เห็นมาเยอะแล้วนะคะเนี่ย
ใครเล่นหุ้น
แล้วต่อไปไผ่ไม่ต้องขายตัวหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวแล้วค่ะ
เฮ้ยอยู่โวยวายอยู่ทำไมฟังให้รู้เรื่องก่อนดิเว้ยค่อยพูดจากันเลย
นี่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 ฟังดีๆนี่บ้านเราเนี่ยนะตอนนี้คนใช้สไตล์หมดไม่มีใครทำงานก็เลยต้องมาทำกันเองนี่ทำคนโน้นทำในนี่อะไรอย่างเงี้ยคุณหญิงว่าเขาแจกให้งานเนี่ย
เอาละแกมาก็ดีแล้วนะขึ้นไปหาคุณหญิงเขาก่อนไปดูเขาจะให้ทำอะไรเพราะพวกแม่ผู้หญิงต่างๆนะเขาทำอยู่ในครัวอยู่แล้วไป
หนูเนี่ยลูกพระยาพานทองนะคะจะให้ไปทำงานงกงกงกอย่างงานคนใช้ได้ยังไงหนูลูกพระยาพานทองนะคะคุณพ่อ
กูนี่แหละตัวพญาพานทองตัวจริงเสียงจริงเลยเพราะฉะนั้นอย่าเรื่องมากขึ้นไปถามคุณหญิงว่าว่าจะให้แกทำอะไรไป
หนูทำไม่ได้หรอกค่ะ
ถ้าทำไม่ได้ก็ไปตกลงกับคุณอาแกเองไปวิ่งเหนื่อยๆอยู่ไปไป ไป
อะไรกัน
อ้าวยกอาหารออกมาได้แล้วจ้า อะไรเนี่ย ตั้งนานสองนานได้มา ตั้งเดียวเนี่ยนะ อ่าสาวๆออกมาจากครัวได้แล้วจ้ายกอาหารออกมาได้แล้ว อะไรเนี่ย หายไปตั้งครึ่งวัน ได้แกกับน้ำขลุกขลิกมาแค่นี้เหรอ
คุณแม่คะก็นันทำไม่เป็นนี่คะได้แค่นี้นะคะลมมันก็ออกหูฟิวฟิว โอ้
อ่ะได้แค่นี้แค่นี้ กินกันตามมีตามเกิดก็แล้วกัน อ้าวนี่ไปเรียกผัวผัวมากิน อืม กินข้าวโว้ย กินข้าวโว้ย
เดี๋ยว ข้าว่านะเรื่องมันจะไปกันใหญ่แล้วนะพวกเราไม่น่าหาเรื่องเดือดร้อนลำบากเลย
นั่นน่ะสิ อยู่ดีไม่ว่าดี ต้องมานอนกลางดินกินกลางทรายอย่างเงี้ย
นี่ ฉันว่านะ พวกเราเข้าไปกราบขอขมาน้องหญิงวาดให้มันเลิกแล้วต่อกันไปดีกว่านะ
สหายเมียนสหายเมียนพูดเช่นนี้ได้ยังไงเนี่ยเป็นในป่าโดนยิงทิ้งไปแล้ว เราจะละทิ้งอุดมการณ์ไม่ได้เราอย่าละทิ้งซึ่งอุดมการณ์ของเรา
เดี๋ยวก่อนสิพี่แห้ว จริงๆแล้วอะนะ ไอ้เรื่องขึ้นเงินดงเงินเดือนเนี่ย พวกเราทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครรู้เรื่องเลยนะ
อ้าวอ้าว
จริง
หมาเลย
จริงๆนะทุกอย่างเนี่ยพี่เป็นคนต้นคิด ทั้งนั้นเลยยุให้เราสไตล์ด้วย ใช่ไหม
ตอนแรกมันก็สนุกดีหรอกแต่ตอนนี้ชักไม่สนุกแล้วล่ะ
นี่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 สหายทำหน้าเหลือสองนิ้วชนะแต่อย่าเพิ่งหมดกำลังใจพวกเราคึกไว้คึกไว้ตอนนี้ไอ้แห้วโหระพาจะใช้แผนเด็ดขาด
จะลุยเลยพี่แห้ว
ไม่ได้ลุยไม่ได้ลุย แห้วจะใช้วิธีมหิงสา
มหิงสาอ๋อ
อะไรอะมหิง
แต่ว่าการต่อสู้แบบควาย
ไม่ใช่ มหิงสาคือการอดข้าวต่อสู้เราจะสู้ด้วยวิธีสันติเราจะไปอดข้าวที่หน้าบ้านคุณหญิงใช่ไหมให้คุณหญิงเนี่ยท่านรับเรากลับเข้าทำงานโดยที่ขึ้นเงินเดือนตามที่เราเรียกร้อง สำเร็จ
พี่แห้ว เขาไม่เรียกอย่างนั้น เขาเรียกว่าการต่อสู้แบบอหิงสา มหิงสาแปลว่าควาย
เออ
เข้าใจไหมแปลว่าควาย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละการต่อสู้แบบมหาหิงนั่นแหละ
อหิงสา
การต่อสู้แบบอหิงสานั่นแหละ เรานะจะใช้วิธีอหิงสาเพราะว่าแห้วนะเรียนรู้มาว่าท่านมัตตบะคานธีเนี่ยเคยใช้วิธีนี้ต่อสู้ชนะเยอรมันมาแล้วเมื่อคราวที่สงครามคลุก
โทษนะพี่แห้วพี่แห้วโทษนะอ่ะนี่แน่ เขาไม่ได้อย่างนั้นเขาเรียกว่าท่านมหาตมะคานธี เข้าใจไหมไม่ใช่มัตตบะคานธี แล้วที่ท่านต่อสู้เนี่ยท่านต่อสู้แบบอหิงสาในประเทศอินเดียสู้ไปที่ไหนที่ไหนแล้วท่านต่อสู้ที่กับอังกฤษ ต่อสู้กับประเทศอังกฤษที่อินเดีย
พี่น้องที่เคารพพี่น้องที่เคารพเรามีผู้เชี่ยวชาญอยู่หนึ่งท่านแล้วเพราะฉะนั้นนะครับเราได้ผู้โชคดีมาแล้วหนึ่งท่านแทนที่เป็นผมนายแห้วโหระพากุลอดข้าวประท้วง ก็จะขอมอบหน้าที่อันทรงเกียรตินี้ให้แด่ท่านมัน ห้าร้อย พันหนึ่ง เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย